นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยกล่าวว่าจากกรณีการกินชอล์กจนเกิดเป็นกระแสในโซเชียลมีเดียถือเป็นพฤติกรรมการกินแบบแปลกประหลาดโดยการกินสิ่งของแทนอาหารเช่นหินดินแป้งดิบน้ำแข็งหรือชอล์กพฤติกรรมนี้อาจเกิดขึ้นได้กับเด็กที่มีอายุระหว่าง 18 เดือนถึง 2 ปีแต่ถ้าในผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะทางการแพทย์เรียกว่าพีซ่าเป็นภาวะทางจิตเวชถือเป็นความผิดปกติของการกินชนิดหนึ่งและยังเชื่อมโยงกับพฤติกรรมย้ำคิดย้ำทำภาวะทุพโภชนาการและการตั้งครรภ์อีกด้วยถ้าพบอาการเช่นนี้ควรไปพบแพทย์และหากพบเห็นพฤติกรรมการกินชอล์กดังกล่าวก็ไม่ควรลอกเลียนแบบหรือทำตามเพราะถึงแม้ว่าชอล์กจะขาวมีพิษเพียงเล็กน้อยแต่ถ้ากินในปริมาณมากเกินไปสะสมในร่างกายเป็นเวลานานอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้เช่นฟันสึกกร่อนหรือฟันผุการย่อยอาหารลำบากท้องผูกหรือกีดขวางในลำไส้ทำให้ลำไส้อุดตันการติดเชื้อปรสิตเบื่ออาหารและหากเป็นชอล์กสีซึ่งใช้สารเคมีที่ไม่ใช่สีผสมอาหารอาจก่อให้เกิดอันตรายจากโลหะหนักต่างๆเช่นตะกั่วปรอทสารหนูโครเมียมสังกะสีการได้รับโลหะหนักเข้าไปร่างกายมากๆหรือเป็นประจำจะเกิดการสะสมพิษในร่างกายอาจทำให้เกิดอันตรายทั้งแบบเฉียบพลันและแบบเรื้อรังได้ สำหรับในหญิงตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรการกินชอล์กอาจส่งผลเสียต่อพัฒนาการของทารกอีกด้วยร่างกายยังคงต้องการอาหารที่มีประโยชน์เพื่อเสริมสร้างพลังงานดังนั้นในแต่ละวันมีอาหารหลากหลายประเภทที่จำเป็นมากกว่าการเปิดพิสดารสิ่งของหรือสิ่งที่ไม่ใช่อาหารซึ่งไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพกรมอนามัยจึงยังคงเน้นย้ำให้ทุกกลุ่มวัยกินอาหารให้ครบ5หมู่มีความหลากหลายให้ร่างกายได้รับสารอาหารต่างๆครบถ้วนในปริมาณที่เพียงพอกับความต้องการเน้นการกินผักและผลไม้รวมถึงปลาเนื้อสัตว์ไม่ติดไขมันไข่และถั่วเมล็ดแห้งเป็นประจำควบคู่กับการดื่มนมให้เหมาะสมตามวัยออกกำลังกายเป็นประจำหมั่นชั่งน้ำหนักตัวเป็นระยะอย่างน้อยเดือนละครั้งดูแลสุขภาพและรักษาน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเช่นโรคหัวใจหลอดเลือดเบาหวานความดันโลหิตสูงและมะเร็งบางชนิดเป็นต้น